ดู เป็นไงครับน่ากินไหมครับ สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้าย บ้านทานอร่อยกันอีกแล้ววันนี้เราก็มากับเมนู ลาบไข่มดแดง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย ครับขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำปลาไปสักสองช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ใส่ไปเลย แล้วตามด้วยพริกผงครับ สักนิดหน่อยครับก้ายพอประมาณ ส่วนผสมพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับอย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปแล้วว่า แล้วแต่ความต้องการของเรา ใส่มากใส่น้อยตามที่เราต้องการเลย ต่อไปก็ข้าวคั่วครับใส่ไปเลย ต่อด้วยพริกชี้ฟ้าซอยใส่ไปเลย ตามด้วยผงปรุงรสครับนิดหน่อย พอประมาณให้มันกลมกิมกลมกิมฮะ ต่อด้วยมะนาวครับใส่ไปเลย ช่วงนี้มะนาวก็แพงครับเนี่ย สามลูกซิปแล้ว ต่อด้วยผงนัวสักนิดหน่อยครับใส่ไปเลย เราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เราชิมรสดูครับมันเข้าทาเปล่า อืม เข้าท่า ต่อไปเราก็ใส่ไข่มดแดงไปเลยครับ ใส่ไปเลย คลุกเคล้าเข้ากันครับ ไข่มดแดงก็มีน้อยสักหน่อยครับไข่มดแดงแพงด้วย โลละหกร้อยกว่าเลยอืม เลยได้มาแค่นี้ หาพอหายากก่อน เราปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีครับใส่ไปเลย ลืมอีกแล้วครับพี่น้องอืมครับลืมอีกแล้วลืม ก็หอมใส่หอมมันด้วย อ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเราตักตักใส่จานเลย ก็วางผักแอมลงไปเลย ต้นหอมผักชีพริกผักชี แอมก็อะไรก็ได้ ครับเนี่ย คงมะเขือกินได้หมดแหละ ครับแล้วเราลองไปกินกันเลยว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่าไปกันเลย ครับแล้วเราลองมากินกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่ากินกันเลย
ได้สี่สิบแล้วอะไร
นะคำใหญ่ๆเลย
เนี่ย
ดู
ได้สี่สิบสี่สิบแล้วสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
เป็นไงครับน่ากินไหมครับ อืม
สี่สิบเอ็ดก่อน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม อืม
อ่าโอเค
อ้าวอ้าว อืม
ห้า
โอเคอันนี้มีทั้งหมดกี่อัน อ่าเขียนเลขห้า เลขห้าเขียนได้ไหม อ่าลอง
อืม
เลขห้าก่อน
ต้องต้องเลขห้าก่อนเลขห้าแล้วก็เลขอะไร เขียนเลขห้าก่อน
ไม่เลขห้า
เลขห้า เลขห้าเขียนยังไงน้องภูมิเขียนได้ไหม
เขียนได้เขียนหนึ่งถึงสิบนี่
อ่าเขียนเลขห้าก่อน
ลอยขำครับ
อ่าลองลองนึกก่อนเลขห้าเป็นยังไงนึกก่อน
อืม
จำได้ไหม อ่าลองเขียน
อืม
อ่าโอเคแล้วเลขอะไร เออเลขห้าห้าสิบอ่ะ
เลขศูนย์ดิ ถ้าห้าสิบก็เลขศูนย์
ห้าสิบเลขอะไร
ให้ตามคำนะครับเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงจริง ครับสำหรับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อย กับเมนู
อันนี้เลขห้า
ลาบไข่มดเอกเฮ้ยลาบไข่มดแดง ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้าหากใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเรา วันนี้เราก็ และถ้าใครมี ข้อเสนอแนะ
มันเอาเลขหลัก
คำติคำชมคำด่าก็
ใหญ่มาเนี่ย
คอมเมนต์ด้านหลังมาได้เลยครับ
เลขนี้ก่อนเลขนี้ก่อนเลข
วันนี้เราก็ขอสวัสดีก่อนสวัสดีครับ